เกิด มันจะเสียสติหรือเปล่ามันอะไรหรือเปล่าบางคนเขาบอกว่าโอ้เป็นรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าใช่ไหมว่าอมตะจะเกิด
ต้องฟังแล้ว โอ้โห
โอ้ยอากาศอมตะเกิดปีสามสี่
ครับ
บอกถ้ารู้ล่วงหน้าป่านนี้
รวยมากแล้วครับทุกคน
รวยมากแล้วไม่รู้อะไรเลยโอ้ยรู้ใช่ไหมว่ามอเตอร์เวย์มันจะมาลงตรงนี้บอกไม่รู้ระหว่างที่มาทำก็โอ้โห มัน ล้มลุกคลุกคลานพอสมควรเหมือนกันถ้าณเวลานี้ให้มาไม่มานะสถานที่แห่งเนี้ยรอเราอยู่ตัดสินใจมายังนึกไม่ออกว่าทำไมมาทุกคนบอกบ้าหมดนะถามว่ามาเพราะอะไรยังหาคำตอบอยู่แต่ว่าถ้ามีความเชื่อตัวเองว่ามาเพราะว่ามีความรู้สึกว่าที่นี่คือบ้านของเราก็กินเหล้าเมายาแต่ไม่เลยทำเมาเหมือนเดิมตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นระบบ อาร์ เอฟ ไอ ดี ตอนนี้ก็สนุกนะ
สนุก
แต่ว่าเมื่อก่อนนี่โอ้โหไล่ไล่เมื่อก่อนยังตีกันอยู่นะ
ไม่สนุกไม่สนุก ลำบากครับตีครับตีครูตีครับ
ไล่ไม่ตีนี่ครูครูครูยังตีเด็กนักเรียนอยู่มีพระคุณกับเรานะบอกผมก็ทำตามสัญญานะครับผมไม่ได้เป็นครูที่ไหนแต่ก็ให้เป็นผู้จัดการช่วงหลังก็มีการมาพูดคุยบอกอย่ามาเลยทุกคนก็บอกว่าอย่ามาเลยที่นี่เพราะว่ามันกันดารมันโอ้โหมีนักเรียนหนึ่งร้อยกับหนึ่งคนมีครูอยู่สิบเจ็ดคนครูเจ้าหน้าที่ทั้งทั้งโรงเรียนอยู่สิบเจ็ดคนศึกษาธิการจังหวัดไปลาท่านท่านบอกท่านเถอะเฮ้ยบอกสนิทกันท่านสาคร
แล้วก็
เกิด มันจะเสียสติหรือเปล่ามันอะไรหรือเปล่าก็อยู่นี่
เพราะเราอยู่ใน position ที่มีเด็กพันกว่าคน
ใช่
ใหญ่ที่สุด
ในภาคตะวันออกเลยนะ
ในภาคตะวันออก มีความพร้อมทุกอย่างพูดง่ายๆเงินเดือนดี
เงินเดือนก็เยอะด้วยซ้ำได้กินเงินเดือนสามตำแหน่งคนเขาบอกว่าโอ้เป็นรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าใช่ไหมว่าอมตะจะเกิด
ทำแล้ว โอ้โห
โอ้ยอากาศอมตะเกิดปีสามสี่ถ้ารู้ล่วงหน้าป่านนี้
รวยมากแล้วครับทุกคนไม่มีใคร
รวยมากแล้วไม่รู้อะไรเลยโอ้ยรู้ใช่ไหมว่ามอเตอร์เวย์มันจะมาลงตรงนี้บอกไม่รู้ระหว่างที่มาทำก็โอ้โห มัน ล้มลุกคลุกคลานพอสมควรเหมือนกันคุณชายบอกว่ามีรถตู้อยู่คันหนึ่งนิสสันขับรถได้ไหม ผมบอกก็ได้ครับ
ยังขับไม่เป็นนะตอนนั้นยังขับไม่เป็น
ยังยังขับไม่เป็นมีเพื่อนคนเสียไปแล้วชื่อแต่สุวิทย์ชื่ออะไรชื่อตีบอกเฮ้ยตียืมรถไปขับหน่อยดิวะหัดขับ จตุจักร ชลบุรีอ่ะ
ปัจจุบัน
เมื่อก่อนเนี่ยนะมันเป็นที่ท้องนาแล้วมันเป็นที่โล่งๆก็ไปหัดขับอยู่ครึ่งวันเกียร์กระปุกทำให้ข้อดีก็ขับรถเกียร์กระปุกก็คือ
ขับได้ทุกอย่าง
ตัวอย่างก็ขับเกียร์กระปุกครึ่งวันเอาว่าขับได้พอรับปากแล้วว่าขับได้แต่ไอ้ขับเป็นกับขับได้มันต่างกันนะคุณชายถ้าขับรถได้เปล่าได้ครับเช้าวันรุ่งขึ้นก็เอารถรถตู้มาให้คนมาส่งที่ บริษัททำรงพัฒนาการเอารถตู้มา นี่รถตู้เขาเนี่ยคือเขาถอยหลังเข้าเรียบร้อยแล้วขึ้นรถมาก่อนมันเป็นรถตู้มันหน้าตัดใช่ไหมแล้วเป็นเกียร์เขาเรียกเกียร์เกียร์มือเออเกียร์มือ
เกียร์มือเกียร์เกียร์คอเกียร์คอแล้วนะเกียร์คอ
อ่าเกียร์เกียร์เกียร์มือขับไปปุ๊บโอ้โห มันเต็มถนนเลยอ่ะโอ้โห ก็ก็ขับระวังอะนะเวลาไปแนะแนวที่โรงเรียนแรกอุทกเนี่ยออกออกจากโรงเรียนปุ๊บหน้าโรงเรียนเป็นคลองเลี้ยว ล้อหลังตก <laughs> แต่ว่ามันตกนิดหน่อยไงก็ไปได้นี่เป็นความลับอย่างนะก็บอกได้ขับรถมาอยู่ เป็นปีอะรถมันมันก็เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่ มันมี โอ ดี Overdrive ไอ้เราก็ไม่รู้ว่า โอ ดี มันคืออะไรวะก็ไม่เคยถามใครนะขับอยู่สี่เกียร์ overdrive ไม่ได้ใช้อ่ะเออเนี่ยก็อันนี้พูดความจริงให้ฟังบางทีเราก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้ก็ไปแนะแนวเองทำงานเองเนี่ยก็คือตั้งแต่เริ่มต้นถ้าถามว่า
ไม่
ถ้าณเวลานี้ให้มาไม่มานะ ยังตอบคำถามไม่ได้นะว่าทำไมมา
ครับ
แต่ที่ตอบคำถามได้ในความเชื่อตัวเองนะเดี๋ยวหางมงายนะเชื่อเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์พอมีความเชื่อว่า เจ้าที่เจ้าทางหรือสถานที่แห่งเนี้ยรอเราอยู่ ดลจิตดลใจให้ตัดสินใจมายังนึกไม่ออกว่าทำไมมาทุกคนบอกบ้าหมดอะทุกคนถามว่ามีเรื่องกับเจ้าของพอบอกไม่เจ้าของเจ้าของเขาก็รักมากนะแล้วไปที่ไหนเขาก็พูดว่าเขามีมือหนึ่งอยู่เงินเดือนมากกว่าเดิมไหม
โอ้ รักมากท่านกำนันโต้ดีมากเลยใช่ครับ
ไม่มากกว่าเดิมเพราะคุณยายถามว่าอยู่ที่นู่นสามที่เงินเดือนเท่าไหร่งั้นผมให้คุณเท่านี้นะผมไม่ได้มากกว่าเดิมนะ ครับไม่เป็นไรครับผมมา เนี่ยผมตัดสินใจมาแล้วผมไม่ขอเงินเดือนมากกว่าเดิมแล้วก็
คือจริงๆตอนนั้นมาดูก็ไม่เห็นจะมีอะไรน่าจูงใจ
ไม่มีอะไรกำลังลงเสาเข็มอยู่
ไม่มีอะไรน่าจูงใจ
เออไม่มีอะไรเลยก็ไม่รู้จักนักธุรกิจท่านประธานคุณคุณธำรงท่านประธานคุณปัจจุบันคุณทิฆพรก็ไม่รู้จัก
ครับ
เพราะเราอยู่วงการศึกษาเราเป็นภาษาชาวบ้านเราเป็นเด็กนะรู้จักกำนันคนเดียวเพราะกำนันเขาอยู่ยวงแสนเราอยู่ตำบลเหมืองก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่รู้จักกำนันเท่านั้นแหละถามว่ามาเพราะอะไรยังหาคำตอบอยู่แต่ว่าถ้ามีความเชื่อตัวเองว่ามาเพราะว่ามีความรู้สึกว่าที่นี่คือบ้านของเราคือมันบอกได้ตอนนี้แต่ตอนนั้นความรู้สึกว่าอะไรก็ไม่รู้ที่ตัดสินใจถ้าตอนนี้ให้มาคงไม่มาเพราะว่ามันมาไม่มีอนาคตแต่ตอนนั้นมายังงงอยู่อ่ะยังค้างคาใจตัวเองมาประมาณนักสามสิบกว่าปีว่าทำไมมา
ครับ
ตอนเด่นอย่างก็คือคณะกรรมการบริษัทก็มีชุดเดียวก็มีคุณคุณน้ำชายท่านผอ.ผู้ชงผอ.
ครับ
ศักดิ์ชัย
ครับ
เมื่อก่อนก็มีสี่ห้าคน ก็ไปโกดังคุณธำรงที่อยู่ซอยซอยนพรัตน์มันจะมีโกดังประธานอยู่โกดังเก็บวัสดุก่อสร้างตอนเย็นก็เลิกงานปุ๊บก็จะต้องไปประชุม ก็จะรายงานให้ทราบว่าทำอะไรบ้างเพราะทุกคนเป็นนักธุรกิจหมดนะก็มีท่านผอ.ผู้ชงกับผอ.ศักดิ์ชัยก็อ่าก็ก็
เป็นวงการศึกษาแล้วเป็น
เอาการศึกษาก็มาเล่าให้ฟังว่าทำงานเขาก็ให้ข้อเสนอแนะมาก็ทำก็โอเคก็ปรึกษาหารือทุกวันอะรายงานความคืบหน้าแล้วก็ข้อเสนอแนะจากกรรมการอะไรเข้ามานะครับ
หลายคนเด็กยุคนี้หรือคนยุคนี้อาจจะงงนะว่าทำไมต้องขับรถไปประชุมมันไม่มีโทรศัพท์ไงครับ คือเขาต้องเข้าใจนะครับสี่สิบปีที่แล้วเนี่ยมันไม่มีโทรศัพท์ไม่ใช่โทรศัพท์มือถือนะเรากำลังพูดถึงโทรศัพท์บ้านก็ไม่มีที่วิไลไม่มีโทรศัพท์
โทรศัพท์ e-tech เนี่ยนะ อีเทค อีเทค เป็นโทรศัพท์ที่เราเสียค่าแป๊ะเจียวสองหมื่นนะ
เรายังไม่มี
สองเจ็ดสามแปดห้าศูนย์เนี่ยถ้าจำไม่ผิดขอปีสองหกได้ปีสามหนึ่ง
กว่าจะมีคู่สายมาหาเราได้
ลากสายมาว่ะ
ลากสายมาก็คือคู่สายว่างที่ชลบุรีเนี่ยแล้วลากมาถึงวิทยาลัย
สายเดียว เสียเงินสองหมื่นไปประมาณสี่ปี
ครับ
ได้โทรศัพท์มา
เพื่อขอโทรศัพท์ฉะนั้นนั่นหมายความว่าท่านผอต้องขับรถไปนะเพราะว่าเร็วที่สุดคือการขับรถไปคุยทุกเย็น
รับเครื่อง คุยทุกเย็น
อ่านะก็ประชุมกันแสดงมันก็เป็นวัฒนธรรมในการทำงานที่ท่านผอ
ก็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 ทำงานอย่างนั้นตลอดมาช่วงหลังก็ประชุมอาจจะเป็นกำหนดวันเพราะทางกรรมการเข้างานเยอะแต่ว่าสิ่งที่เราทำอยู่ในวิไลประจำก็คือการประชุมทุกวันคือเราจะต้องดูปัญหาทุกเรื่องเด็กจะมีไหมปัญหาต่างๆที่อยู่ในวิไลต้องแก้ปัญหาทุกเรื่องมีรถตู้คันหนึ่งเลิกประชุมเนี่ยสามสี่ทุ่มแล้วก็ประชุมเที่ยงคืนเนี่ยเป็นเรื่องปกติสามสี่ทุ่มพอต้องขับรถไปส่งอาจารย์อภรที่พนัส
เรียนรู้มาแล้วก็ ครับ พนัส
ไปส่งอาจารย์ชุติมาที่ศรีชา
ครับ
ไปส่งครูต่างๆวนกันอยู่ในน่ะประมาณ ห้าหก คน
ถึงบ้านท่านผอคือเที่ยงคืน
ตีหนึ่งอ่ะ
ตีหนึ่ง
ตีหนึ่งทุกวัน
เช้าต้องขับรถรับครูตาม
ไม่ไม่ไม่รับไม่รับมาเอง
หรือว่าทางผ่านก็ใครเจอใครก็จอด
อาจารย์เคยเข้ามาก็โอเคแต่ว่าประชุมประชุมอย่างเงี้ยประชุมเลิกงานต้องต้องประชุมทุกวันจนเป็นเรื่องปกติมีฝ่ายวิชาการท่านหนึ่งไม่เอ่ยชื่อนั้นออกไปแล้วประชุมก็สามสี่ทุ่มประชุมอยู่ที่อาคารหนึ่งชั้นล่างประชุมก็ไม่มีแอร์ห้องธรรมดาแฟนมา
ครับ
ยืนอยู่หน้าห้องอะแต่มันก็ได้ยินนะไม่ได้ไม่ได้เปิดแอร์มึงกลับบ้านอยู่นี่นะประชุมอะไรทุกวันงานการอื่นไม่ต้องทำบอกให้ลาออกเดี๋ยวนี้เลยนะก็ก็ออกก็ตั้งการพอเป็นฝ่ายวิชาการแทนเอาลาออกคนใหม่เข้ามา
ครับ ครับ
ก็ประชุมทุกวันนะจนกระทั่งเป็นเรื่องปกติเราก็มีห้องห้องประชุมของเราที่เราประชุมทุกวันอังคารก็ brainstorming กันเมื่ออยู่วัดกลางย้ายมาที่นี่ปุ๊บเนี่ยเราเรื่องบุหรี่ที่มา เมื่อก่อนเนี่ยผอสูบบุหรี่ครูก็สูบบุหรี่จะห้ามนักเรียนก็ไม่ได้ก็ออกกฎว่า ห้ามสูบบุหรี่ที่ โรงอาหารห้ามสูบบุหรี่ที่ห้องพักครู
ครับ
ห้ามสูบบุหรี่ในที่สาธารณะก็โดยหลายสาเหตุทุกคนรู้กันในห้องน้ำมันสูบได้จะไปดูว่าโรงเรียนไหนมีเด็กสูบบุหรี่ไปดูห้องน้ำก้นบุหรี่บานเลยเด็กก็สูบบุหรี่กันฟันทั่วมาเด็กก่อสร้างอ่ะก็เดินไปเจอเด็กนักเรียนธรรมศาสตร์เขกว่าเอ๊ะ
ห้องน้ำก็อยู่ตรงนั้น
เอ๊ะเป็นเด็กนักเรียนสูบบุหรี่อ้าวแล้วกระเป๋าผู้การอะไรอ่ะเออเฮ้ยดู
ก็พกบุหรี่ในกระเป๋า
เอาเอออ่ะแล้วเขาผู้การยังสูบเลยจริงๆก็เรียกจารย์ใหญ่ยังสูบเลยอ่ะมาห้ามผมมันหงายมันก็สนิทกันนะนะ เออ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 เสร็จแล้ววันหนึ่งก็เชิญพระพยอมมาตอนนั้นตึกอาคารสามสร้างแล้ว
เป็นหอประชุม
ก็ถามพระพยอมวันนี้มาเทศเรื่องบุหรี่ให้ให้ให้ลูกศิษย์ฟังหน่อยพระพยอมบอกว่าไอ้ลูกเอ้ย บุหรี่มันเลิกไม่ยากหรอก อย่าเอาปากไปหนีบมันไว้ที่ลูกลองอ้าปากที่มันจะสูบได้ไหมเออก็มีวิธีสอนง่ายๆนะวันหนึ่งกินเหล้ามากลางคืนเช้าขึ้นมา กลางคืนกินเหล้าบุหรี่ก็หมดก็ไปนอนหลับละเช้าขึ้นมาขับรถมาที่อาคารสองเมื่อก่อนไปห้องห้องพระครูด้านล่างแล้วห้องผออยู่ที่อาคารสอง
ครับ อยู่ที่อาคารสอง
ด้านล่างเรียกกระแดงเฮ้ยแดงไปซื้อบุหรี่มาสองซองระหว่างห้องผอกับประตูเนี่ยห่างกันก็ธรรมดานะไม่มากเท่าไหร่มาปุ๊บก็จดสูบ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 เพราะตัวรีบเลยนะตัวบุหรี่นะ ทุเรศตัวเองเกิน
ณเวลานั้นทำไมต้องสูบอะไรขนาดนั้น
อืมแล้วก็เด็กพูดด้วยพระพยอมพูดด้วยหลายสิ่งหลายอย่างนะ
มันเหมือนมันเหมือนภาพภาพซ้ำเข้ามาในในความคิด
อืมก็บอกว่าแดง เลิกบุหรี่ต่อไปนี้กูเลิกกูเลิกแล้วไม่สูบแล้วแดงหันมาจริงอ่ะ <laughs> บอกจริงเลิกแต่วันนี้ไม่ได้เลิกสองแปดเลิกบุหรี่แต่เหล้าแต่เหล้ายังไม่เลิก
เราไม่เลย
เอ่อเลิกบุหรี่วิธีการเลิกบุหรี่ ง่ายที่สุดก็คือประกาศให้ทุกคนรู้ว่าเราเลิกบุหรี่ มันจะเป็นตัวบังคับเราว่านะเลิกบุหรี่ตอนนั้นมีโครงการของโรงพยาบาลเรื่องของบำบัดผู้ที่สูบบุหรี่นะก็เชิญมานะครับ
ก็ครูหนึ่งเขาสูบเป็นปกตินั่นแหละ
ก็สูบปกติแต่ว่าผอ.ก็เริ่มมีข้อกำหนดแล้วไง
ค่อยๆละค่อยๆที่จะมาเนี่ยครับ
อ่าถ้านึกว่าสามสิบ ปีที่แล้วเนี่ยเรื่องสูบบุหรี่ในโรงเรียนเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะปกติ
เรื่อง ปกติคือสูบบุหรี่ที่ไหนก็ปกติ
เออ
ในห้องแอร์คุณก็สูบบุหรี่ได้
ได้ช่วงนั้นช่วงที่ประเทศไทยจะกลายเป็นนิกก็มาสร้างอมตะเนี่ยนะครับช่วงนั้นหูครูขาดมหาศาลเลย
ครับ โอ้ใช่
ยุ่งยากมากครูเวลาออกอีกทำงานโรงงาน
ถูกซื้อตัวกันเต็มไปหมดยุคนั้น
ตัวตัวของเราเนี่ยถูกซื้อตัวเยอะก็ต้องขอบคุณครูเก่าๆเราที่แบบอยู่กันมาแบบก็รักโรงเรียนรักเออรักรักวิไลเราเลิกบุหรี่เลิกบุหรี่ปุ๊บก็ประกาศเวลาประชุมผู้ครองเนี่ย
ก็
ให้นักเรียนกับผู้คู่ครองเนี่ย รับทราบว่าเรานี่เลิกบุหรี่มันเป็นตัวบังคับเพราะวันหลังให้เราสูบบุหรี่ขึ้นมามันรับไม่ได้หรอกจนกระทั่งปี
สิบปีเก้าเริ่ม
สามหนึ่ง สามศูนย์ สามหนึ่งอะประมาณนั้นเลิกเหล้ากินเหล้าแบบโอ้โหเมื่อก่อนมีรถโรงเรียนนะเป็นปิกอัพคือทีกลับมากินเหล้าตีสองตีสามขับรถไปหน้าบ้านไปเปิดประตูขับรถไปครึ่งคันนะนึกออกไหม
ครับคาอยู่ตรงประตูนั่นแหละ
หลับ
เราเข้าไปไม่ถึงก็แต่ว่า
ไปถึงขั้นหลับตื่นมาทุเรศตัวเองเกินมาโรงเรียนแทบไปทันบ้างอะไรบ้างนะ มันก็เลยมีความรู้สึกหลายๆครั้งขึ้นมาเลยมีความรู้สึกว่า เลิกเหล้าดีกว่าวิธีการเลิกเหล้าง่ายสุดก็คือเพื่อนฝูงที่กินเหล้าใช้คำพูดเดียว หมอห้ามเมื่อก่อนยังกินโค้กอยู่แต่นี่ไม่กินแล้วเบาหวาน
ครับครับ ก็กินโค้กเป็นกับแก้มกับเหล้า
ก็คือโค้กก็กินโค้กกับเพื่อนเขาอยู่ตลอดปัจจุบันนี้กินโซดาเปล่าๆโค้กไปกินแล้วเพราะว่ามีปัญหาเรื่องเบาหวานทีหลังมันก็เริ่มห่างไป เพราะว่าตัวเองบอกว่า เราหมอห้ามสุขภาพไม่ดี
เพื่อนก็ไม่อยากจะชวนละ
เออคือถ้าถ้าวิธีการเลิกที่ดีที่สุดก็คือบอกว่าหมอห้ามเนี่ยเพื่อนเขารักเราเนี่ยเขาจะไม่เซาซีกับเราว่า กินแล้วอยู่อย่างเงี้ยเพราะว่า
อ่าแต่ถ้าไปบอกว่าสัญญากับตัวเองไว้สาบานไว้ไม่ได้มันเอาตายเลยมันต้องเรามันต้องเล้าเราจนให้เรากินให้ได้ครับ
ไม่ได้ว่า เอาตาย เออ บอกหมอห้ามเออหมอห้ามไม่ได้ผลนะไม่ได้ไปไหนเลยเพราะว่าไม่มีเพื่อนชวน
ให้เห็นพัฒนาการของเด็กนิดหนึ่งท่านผอพอจะ เล่าได้ไหมว่าสองเจ็ดเนี่ยเริ่มต้นร้อยหนึ่งเราขึ้นมามีเด็กหลักพันปีอะไรครับ
ปีปีสองเจ็ดเรารับมรดกมาปีสองหกปีสองเจ็ดปีแรกอ่ะจำได้ตัวเลขห้าประมาณห้าร้อยคนแผนกมากสุดคือธุรกิจสถานพยาบาลแต่ปีสองแปดมีคอมพิวเตอร์เป็นล็อตแรกของน่าจะอาชีวะเอกชนหรือไม่แน่ใจนะซื้อมายี่สิบห้าเครื่องสองคนเรียนโอ้โห
ผมว่าเป็น
นั่นคือจุดที่เราต้องโฆษณาคือประชุมกันหลายอย่างนะแล้วก็ข้อดีของบริษัท E-TECH นะประชุมกันขออะไร แทบจะไม่เคยปฏิเสธเลยเพราะว่ามันไม่รู้จะเอาอะไรไปขายไม่ถึง
เพราะเข้าสองเจ็ดห้าร้อยสองแปดเข้าใหม่
ห้าร้อยสองแปด
น่าจะขึ้นเกือบเกือบพันละ
ก็ก็ก็แต่จำได้ปีแรกตอนนั้นก็เออประมาณนั้นแต่อย่าลืมนะ เข้ามาแล้วมันออกเยอะนะเพราะว่า ระเบียบเยอะ
ประชุมแล้ว
อันนี้จะเล่าให้ฟังมีนักเรียนหนึ่งร้อยหนึ่งคนผอ.มาประชุมวันแรกชุมเด็กนักเรียนโอ้โหนุ่งกางเกงยีนผมเผ้านึกภาพออกแล้วกันใจที่ไม่อยากมาที่นี่เพราะชื่อเสียงโรงเรียนมันก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยจะนั่นเท่าไหร่เอางี้ ให้เวลาหนึ่งสัปดาห์ แต่งตัวให้เรียบร้อยใครไม่แต่งตัวไม่เรียบร้อยไม่เป็นไรลูกจ่ายค่าเทอมไปเท่าไหร่ คืนค่าเทอมให้หมดนี่นี่คือเคล็ดลับอย่างหนึ่งที่โรงเรียนหรือวิทยาลัยเราไม่เคยมีปัญหากับเด็กนักเรียนเพราะคืนตังหมดปรากฏว่าสัปดาห์มาก็เด็กมาลาออกเยอะนะก็คืนบริษัทก็คืนคืน
โอ้โห
คืนก็คืน
เด็กใหม่ยังไม่ทันเข้าเลย
เด็กเก่าลาออกเออก็โอเคเราจะต้องเอาตรงนี้ไปจุดขายให้ได้เรื่องของแล้วผอ.เป็นคนหัวโบราณที่แบบเห็นไม่ได้ผมเผ้ายาวลุงลังหนวดเขานะแล้วก็แต่งกายไปเรียบร้อยกระเซาะกระเซิงขึ้นมา
ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยฮิปปี้เป็นเรื่องปกตินะ
เนาะผมยาวเป็นเรื่องปกติ
คนผมยาวเป็นเรื่องปกติครูผมยาวครูครูสมัยก่อน
ข้อหนึ่งก็คือชกกัน ไม่ใครถูกใครผิดไม่รู้ออกทั้งคู่
เป็นการทำสถานศึกษาที่ใช้งบประมาณน้อยที่สุดแล้วเน้นเรื่องระเบียบวินัยก่อนอันดับแรกนี่คือธงนี้ของเราและปัจจุบันยังเป็นธงสำคัญของอีเทคอยู่
ธงธรรมอยู่ก็คือก็คือเรื่องของ
ระเบียบวินัย
ระเบียบวินัยว่าเออแต่ว่ามันก็อารมณ์อร่วยตามสภาพตามยุคตามสมัยไปบางทีเราก็ไม่ค่อยจะเข้มงวดมากมาย
คุณภาพคนนั่นแหละฮะคุณภาพเด็ก ตามยุคไปตามครับพอพอเป็นไปได้ คือเรารับฟังเด็กมากขึ้นแล้วกันในยุคนี้ครับรับฟังเขามากขึ้น
อ่าคือ ครับ คือโลกมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วเนี่ยใช่ไหมอย่างกรณีที่สมมติว่า อ่าเด็กใส่รองเท้าขาวเนี่ยบางคนบอกขาวก็คือต้องขาวหมดทุกอย่างผมบอกตายแต่ขาวหมดทุกอย่างเด็กมันต้องเข้าใจเออไอ้รองเท้าขาวเนี่ยมันอาจจะมีตายี่ห้อติดก็ต้องให้มันไป
คือด้วยแฟชั่นในยุคนี้มันเป็นแบบนี้
เออ
แต่ถ้าเป็นอดีตสมัยก่อนท่านผอคงบอกให้ขาวต้องขาวล้วนเพราะสมัยก่อนมันหาขาวล้วนง่ายกว่ามีลวดลาย
เออ ใช่
พอโลกมัน
อ่าระบบนี้มีใช้แล้วยังยังครับ แล้วโปรแกรม
ใช้โปรแกรมของใครอะไรยังไง
เอ่อเขียนเองครับ ทำได้ไหมได้เอาซื้อช่วงนั้นเนี่ยว่าบริษัท e-tech ก็ใจถึงอ่ะซื้อหนึ่งล้านบาทอาจจะย้อนกลับมาว่าตอนนี้ เวลาจะซื้อของในวิไลก็ใช้ คิว อาร์ code
ใช้ทั้งสองทาง
โอ้เดินทุกทางมากองขนาดนั้น
เป็นมัดอะ
นะ เออมันต้องมีท่อเธอโอ้ระบบวุ่นวาย
เลยมันยากลำบากทุกๆขั้นตอนเลย
คือ คือถ้ามาเล่าตอนเนี้ยมันเล่าแป๊บเดียวไง
เล่าแล้วดูสนุกแต่จริงๆในระหว่างทางเนี่ยโอ้โหมันเจอความยากลำบาก
อ๋อ โอ้